นะเพราะว่าวันนี้เป็นวันไหว้พระจันทร์ไหว้พระจันทร์เนี่ยเขาต้องใช้ผู้หญิงไหว้
ปีนี้ดาวอะไรสักอย่างนี่แหละเขาทำให้แบบส่งเสริมในเรื่องของความรักโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตลับเครื่องสำอางสวยๆอย่างเงี้ยให้มาวางไว้แล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยไปใช้ได้ตลอดปีเลยก็จะช่วยเสริมสร้างความรักดูมีเสน่ห์มากขึ้นด้วย
ต้องหาหญิงสาวบริสุทธิ์แล้วคุณจะไปหาหญิงสาวบริสุทธิ์ที่ไหนคะหนู
สวยแท้ก็ต้องจ่ายเท่ากันปะมึงจำได้ไหมล่ะให้โปโกะไปเรียกผู้ชายอะแล้วบอกว่าให้ตังไปพันห้าผู้ชายเรียกพันแปดจนกูงงไปหมดอุ้ยต้องแซนไหมเนี่ยเอาทูบมาจุดปะเงินเดือนกูละนิดเดียวแต่จ่ายผู้ชายเนี่ยโหคุณดูนินจาฮาโตรินี่ชิบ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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เค้กค่ะ
เคค่ะ
สะใภ้ค่ะ
ดิฉันน้ำปรุงจรุงจิตค่ะอันนั้นนี่กีบมันไม่ไอ้นี่เดี๋ยวเขาจะมาดูอย่างเงี้ยเขาจะดูอย่างเงี้ยเขาจะดูนะมันคนละเอียดเรื่องผู้ชายนะก็ละเอียดนะเออกูเห็นผู้ชายคุณแม่แต่ละคนนะ
งงไหม
ผีกระโดด
โอ้ my god โอ้ย
บอกแล้วไง
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ
เห็นไหมฉันบอกแล้วโอ้ยแม
เมื่อกี้พูดถึงอะไร
่
คุณแม
คะ คุณแม่
โอ้ย
่
ขอโทษนะคะแม
ขอโทษค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะคะ
่
ของที่จะต้องใช้ไหว้ในวันนี้นะคะทุกคนฟังนะคะดอกไม้สวยงามขนมไหว้พระจันทร์ผลไม้แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือของหอมทำยังไงก็ได้วันนี้ให้คุณแม่ได้ผู้ชายในวันไหว้พระจันทร์มึงเอาน้ำอะไรมาคุณแม่จะได้ผู้ชายไหมล่ะอีดอกน้ำอบก่อนที่คุณแม่จะได้ผู้ชายเนี่ยผู้ชายจะถามคุณแม่ว่าใครอาบน้ำหลวงมาหรือเปล่าเวรไปเอามาใหม่เอาน้ำอบมาให้คุณแม่
มีอะไรบ้างจ๊ะ น้ำอบ
ใช่ไหมแม่
เดี๋ยวกูดมก่อน
ลองดมดูก่อน
ใช่ไหม
นี่มันก็น้ำปรุงขึ้นมาจากน้ำอบหน่อยนึง
อันไหนอะแม่
มักกี้อะมักกี้นะมักกี้ดานอนอันนี้มาเป็นวิญญาณ
อ๋อ
มึงไปเอามาใหม่โอ๊ย
อ๋อ
มันมีในห้องน้ำเหมือนเขาจะส่งมาให้ใหม่ลองไปดูซิ
เจ็ด หรอแต่อันเมื่อกี้
ถ้าเกิดอันนี้ไม่ใช่นะ
นี่แหละแกะให้มึงดูอันนี้กล่องใหม่กูเคยรักในห้องน้ำคุณแม่ฉีดนี
อื่ ม
มึงลองดมนะ
อืม
ทะลุแมส
หอมมาก
เห็นไหมล่ะ
แม่ฉีดให้หนูบ้างชอบ
มึงจะเอาใคร
ก็กีหอมไปเลยสิคะ
ถ้าฉีดกูรักฉีดไม่ดีเลยเนี่ยแม่ขาขอหนูหน่อยนะคะนะคะคุณแม่ขาสามน้ำสี่น้ำห้าน้ำผู้ชายไม่เอาเงินจนผู้ชายแถมแถมจนคุณแม่ร้องขอชีวิตเนาะแม่เนาะนี่แหละของดำที่เราต้องการทุกเซตทุกสิ่งทุกอย่างแค่ฉีดตากล้องยังอื้อหือไม่มีใครเห็นนี่เลยค่ะขนมไหว้พระจันทร์
แล้วมึงมาวันที่กูมีผู้ชายอยู่บ้านเนี่ยนะแล้วแบบพวกมึงมากันกูถึงว่าผู้ชายกูต้องออกไปกินข้าวนอกบ้านแต่งชุดอะไรกันเนี่ย
เมด
นี่ชุดพวกมึงมาจัดดอกไม้แล้วเขาต้องจัดไหว้เอาดอไม่ใช่เหรอ
เอาดอกค่ะหนูหนูยังไม่รู้ไว้ไหน
เขาให้หันหน้าออกทางทิศตะวันออกใช่ไหมโอ้โห
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตายแล้ว พวกหล่อนนี่แน่นอนจริงๆต้องเตรียมอะไรบ้างครับวันนี้มีจานชามมาพวกหล่อนไปเอามาจากไหนกันเนี่ย
ของคุณแม่ไงคะ
ขอบคุณแม่ค่ะ
ของที่ฉันตั้งโชว์เหรอ
ใช่ค่ะของในตู้เลยค่ะของเก่าเก็บเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
ของปู่ของย่าฉันนั่นน่ะ
แม่มันเป็นของที่ดีที่สุดเราต้องเลือกของที่ดีที่สุดในการไหว้
วันไหว้พระจันทร์ก็บอกว่าไหว้หาผัวแต่พวกมึงมาบ้านคุณผัวหายหมดเลย
นี่เลยเซอร์ไพรส์เลย
เนรมิตให้หมดเลย
ไม่ใช่หรอกกูจะเซอร์ไพรส์กว่าตอนมึงส่งบิลเนี่ยแหละมีอยู่ครั้งหนึ่งนะงานศพย่าฉันนั่งร้องไห้ฮืออยู่ อีพวกนี้ส่งบิลค่าดอกไม้อุ้ยกูหยุดร้องไห้แป๊บหนึ่งก่อน
สะดุ้งเลยเหรอแม่
สะดุ้งแล้วมันพูดอะไรอ๋อห้ามต่อค่ะเพราะงานศพก็ถือว่าเรื่องต่อค่ะ วันนี้เราจะมีความเป็นมงคลอยากให้ฉันมีผัว
ใช่
แล้วทำไมเราจะต้องเอาน้ำหอมไหว้ยะ
แม่ เอ้าเป็นของหอม
ใช่เป็น
มาลาคันธวิเลปนะธารณมันดนะเครื่องประดับเครื่องทาเครื่องย้อมเครื่องหอมคุณแม่คะฉีด
หอม
ฉีดเข้าไปเลย
ชโลมเข้าไปเลยค่ะพอผู้ชายเห็นคุณแม่ก็ว่าอุ้ยเนี่ยเห็นไหมแค่
หอม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เป็นกระเทยรู้จักโกนขนบ้างนะลูก
แกกันแล้วหนึ่ง
ต้องหาหญิงสาวบริสุทธิ์แล้วกูจะไปหาหญิงสาวบริสุทธิ์ที่ไหนคะหนู
นี่เลยหญิงสาวที่รวย
นี่เลยค่ะ
เอาอย่างนี้กันเอาคนที่รวยที่สุดแล้วกัน
ที่สุด
เอารวยที่สุดค่ะ
เอารวยที่สุดปังที่สุดเฮงที่สุด
นาทีนี้ต้องรวย
แสงเพชรมันแวบกว่าเทียนนะ
เอ
เนาะ
เออ
อ
เอาละฮะนี่ตอนนี้เราจะไหว้พระจันทร์กันดูกระเทยมาจัดของไหว้พระจันทร์แล้วประเด็นเขาบอกว่าจะต้องเอาเครื่องสำอางและที่สำคัญ
นี่แหละ
นี่ค่ะ
น้ำหอม
เลย
นี่วันนี้น้ำหอมดูนี่มีอะไรบ้างเขาบอกว่าของที่เราจะใช้ตลอดทั้งปีเนี่ยโดยเฉพาะนี่เลย Sensuous ขวดนี้แหละกว่าจะได้มาเนี่ยสองปีครึ่งเฮ้ยความมั่นใจความสวยงามมันเกิดขึ้นจริงๆไม่เชื่อลองดูดิ
หลวงของเราดิ เออ
ก็มี Sensuous แต่ที่ฉันใช้จริงๆคือ
แปดใช่ไหมคะ
Fin in Love Fin in Black แล้วก็ Sensuous เนี่ยแหละสามกลิ่นมันช่วยได้เยอะจริงๆแต่ประเด็นคือเราเป็นกระเทยกันหมดเพราะฉะนั้นหล่อนรวยสุดทรายเจ้าของมาดามฟินนี่แหละเป็นคนจุดไปจุดธูปคนแรก
น้ำเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวไปล้างหน้ามันเป็นน้ำอาบแสงจันทร์
อ๋อเหรอก็บอกให้เอาน้ำหอมเอาเครื่องสำอางมาวางค่ะคุณบิ๊กเพราะว่าทั้งหมดเขาบอกว่าถ้าสมมติเราเราเราเอาของที่มาใช้วันนี้
เออ
มันจะทำให้เสริมเสริมเสน่ห์เสริมบารมีเสริมอะไรอย่างนี้ทั้งหลาย
ไม่ได้โชว์ ให้คุณแม่ไหว้ก่อน ทุกคน
คุณแม่คะ ไม่ไหวหรือยัง
นี่หูน้ำสามถังเลย
ค่ะก็ผ่านพ้นไปแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วสำหรับการไหว้ พระจันทร์ครั้งแรกนะคะ ต้องบอกว่าครั้งแรกในชีวิตของทรายเลยเพราะว่าปกติไม่เคยไหว้เลยนะคะ วันนี้นะคะต้องขอบคุณพี่มดดำมากๆเลยที่พาทรายมาไหว้พระจันทร์นะคะ จริง ๆ ไม่ได้มีการนัดล่วงหน้ามาเซอร์ไพรส์พี่มดเพราะว่าปีนี้ทรายไปเจอหมอช้างที่ในรายการแฉแล้วหมอช้างบอกว่าปีนี้ดาวอะไรสักอย่างนี่แหละเขาทำให้แบบส่งเสริมในเรื่องของความรักโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ค่ะ มีเครื่องหอมนะคะโลชั่นน้ำหอมต่างๆแล้วก็เครื่องสำอางตลับเครื่องสำอางสวยๆอย่างเงี้ยให้มาวางไว้แล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยพอลาลาจากพิธีตรงนี้เสร็จแล้วอะค่ะให้เราน้ำหอมเอาโลชั่นเนี่ยไปใช้ได้ตลอดปีเลยก็จะช่วยเสริมสร้างเสน่ห์เสริมสร้างความรัก ให้เราแบบดูมีเสน่ห์มากขึ้นด้วยแล้วก็น้ำนะคะที่เราเอามาไหว้ก็ให้ใช้ล้างหน้าค่ะขนมไหว้พระจันทร์ลาแล้วก็แอบกินนิดนึงค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคล
โอกาสหน้าเดี๋ยวมาเซอร์ไพรส์ใหม่
โอ้โห อย่ามาเซอร์ไพรส์กันบ่อยเลยกูงงมากยังไม่ได้เตรียมอะไรเลยเนี่ยเอากระเทยมาจัดบ้านฉันเนี่ยงงมากผู้ชายผู้ชายกูเขาให้ไหว้ขอผัวสรุปแล้ววันนี้ผู้ชายหนีออกจากบ้านกูหมดแล้ว
แม่แม่ฉีดเถอะเดี๋ยวเขามา
เอาฉีดแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นน้ำหอมที่จะใช้ตลอดทั้งปีนี้ค่ะ